สุดยอดครับเพราะฉะนั้นคุณอี้คิดเพลงได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเตรียมกับพี่เขาก่อนนะครับพี่ครับ
เฮ้ยไม่ต้องเอาจังหวะเดี๋ยว
เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณอี้ร้องหนึ่งเพลงด้วยได้ไหมครับ
อย่าเลย
ยินดีครับ
ยินดีเลยครับเอาละครับคุณอี้เสร็จผมชิงทำก่อนก็บอกได้เปรียบ
เอาแบบระหว่างที่รอเขาดีกว่า เอานี้จะมาช่วยกันร้องได้ไหม วันนั้นผมฟังพี่อ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่า accent ที่ถูกต้องเป็นยังไง
ก็คุณก็เอาผมมาฆ่าบนเวทีก็แหละ
ใช่ ไม่เป็นไรเราฟังกันเอาเพลงอะไรเพลงจีนเพลงจีน
ยังไม่ถามเลย
ถ้าเขาบอกเนี่ยผมร้องไม่ได้ตามเขาแน่นอนเอาเพลงที่ผมร้องได้ดีกว่าแล้วเขาฟังให้ได้แล้วกัน
ผมอยากฟังคุณร้องอ่ะ
เอาเพลงอะไรดีเพลงจีนเหรอ
เชียนเหยียนวันอี
โอ้โห ร้องไงครับ
<laughs>
<laughs> ร้องไงนะ
คุณก็ร้องซิงเหนียนควายเลอร์ไปเลยดิ
เอามันมีเพลงจริงๆเป็นเพลงที่เคยฟังตั้งแต่เด็กนะฮะแต่ว่าผมเป็นคนต้องสารภาพกับท่านว่าร้องเพลงไม่ค่อยเป็น
ไม่เอาอ่ะคุณรอร้องกับวงสิครับพี่เขาตั้งเครื่องอยู่แล้ว
ไม่เอา ไม่ค่อยเขาตั้งเครื่องไปก่อนระหว่างนี้อย่าทำเขาเสียเลยนะเพลงนี้ชื่อเพลง月亮代表我的心เคยได้ยินไหม
โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อ่ะ
คือเป็นเพลงภาษาจีน月亮แปลว่าพระจันทร์
อ่า
ใต้เปียวแปลว่าเป็นตัวแทน
อ่า
我的心ก็คือหัวใจของฉัน
ผมรู้คุณจะร้องจีบพี่น้องแถวนี้แหละ
แต่ เอาสั้นๆนะเพราะว่าอายเขา
สั้นๆอย่าร้อง
คนดูทั้งประเทศอายเขา
สั้นๆคุณก็ร้องสองคำเองถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ไม่เอาผมยังไม่แข็งแรงหน้าไม่แข็งแรงเหมือนพี่ต้นพี่ต้นร้องบ่อยๆทุกวันเดี๋ยวผมค่อยๆเรียนรู้ไปผมมาทีหลังนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมมาดึกๆไม่ใช่เอาอย่างนี้แหละคือผมมาดึกๆนะเพลงนี้มาลอง你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的心也真，我的爱也真，月亮代表我的心。你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的心也真，
ถือโอกาสด่าด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวโดนอีกเพลงเดี๋ยวโดนอีกเพลง
我的爱也真，月亮代表我的心。พอ
ไหนบอกสั้นๆไง
เดี๋ยวยาวนี่ให้เขาซ้อมเพลงให้เขาซ้อมดนตรีพอ
เฮ้ยแต่สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เฮ้ยไม่อาศัยจังหวะชุลมุนเป็นคนขี้อายขี้อายไม่ค่อยกล้าร้องเพลง
พี่ถือโอกาสตั้งเพลงไปด้วยใช่ไหมผมอยากได้ยินหนีจมมัวซัวจากอี้ได้ไหมครับ
เฮ้ยผมร้องไม่ค่อยเป็น
เอาขอเสียงปรบมือให้อี้อีกสักเพลงหนึ่งนะครับระหว่างที่พี่เขาตั้งเครื่องอยู่
เฮ้ยเอางี้เลยเหรอ
เอา
เฮ้ยผมลองพี่ช่วยหน่อยเลยนะ 我没忘记你忘记我ช่วยหน่อยดิ连名字你都说错เฮ้ยมันไม่ค่อยได้นะ
เอาใหม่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 
ไม่ใช่ มันไม่ค่อยถนัดมันเขินต้องซ้อมมาก่อนอย่าเลยครับอย่าเลยครับพอเลยครับเสร็จแล้วบอกผมแล้วกันนะฮะ
พี่ครับ พี่เสร็จแล้วใช่ไหมครับแค่นี้ผมสองคนก็อายเขาแล้วครับยังอีกเหรอ
ขายหน้าไปทั่วประเทศแล้ว ไม่เพลงนี้ความหมายดี
我没忘记你忘记我
เดี๋ยวกลับมาก่อน กำลังจะบอกว่า เพลงนี้ความหมายดี
ดีดีดีคุณจะเอายังไง
ก็เล่าให้ฟังผมถนัดแค่เล่าให้ฟังไม่ถนัดร้อง
เนื้อเพลงมันแปลว่าคุณจะเอายังไงใช่ไหม
ไม่ใช่นี่จะมาซัวแปลว่าคุณจะพูดอย่างไร
นั่นแหละ
จะมาว่าอย่างไรซัวแปลว่าพูด
ผมติดนิสัยคุณยิ่งลักษณ์ไงคุณจะเอายังไงคุณก็บอกฉันทีดี
จะเอายังไง
ฉันเอาอยู่ได้ทุกเรื่อง
ดึงไม่ได้นะคือเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ผู้หญิงเนี่ยเฝ้ารอคอยผู้ชายบอกว่านี่จะมาซัวคือว่าอัวไม่ว่างจี้หนีหนีว่างจี้หัวคือว่า ฉันไม่ลืมเธอเลยแต่เธอลืมฉันแล้วว่าเรียนมิงจื้อนี่โตซัวชั่วคือบอกว่าแม้แต่ชื่อคุณยังเรียกฉันผิดเลยแต่มันคล้ายๆนะ
ใช่ ใช่ ถูก ถูก
เรียกผิดเรียกถูกอะไรเงี้ยนะ
ใช่
แล้วอะไรต่อนะ 365个日子不好过คือแบบว่า365วันนี้ผ่านไปด้วยความยากลำบาก
365 วัน ถูก
แล้วอะไรต่อ
เป็นความทุกข์อ่ะ
ผม
คือโง่แล้วมาเป็นนายก365วันมันก็ทุกวันแล้วแหละ
โยงไม่ได้นะแต่ก็จริงนะ
อ้าวใช่ไหม
เป็นเพลงที่ประชาชนคนไทยต้องร้องให้กับนายกยิ่งลักษณ์
คือเนื้อเพลงเนี่ยอย่างที่คุณอี้บอกอะครับว่า
มัน
แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยใน1ปี365วันมันผ่านไปด้วยความทุกข์
ทุกข์ยากลำบากมาก
ทีนี้เนื้อเพลงเนี่ยมันแปลว่าประเทศชาติและคนไทยเนี่ยทุกข์ที่คุณเป็นนายก365วัน2ปีกว่าแล้ว700กว่าวันแล้วคุณยิ่งลักษณ์รู้ไหม
เพลงเขาคลาสสิกไปทำเขาแบบ
เอานี่ผมแปลถูกไหมผมแปลถูกไหม
หายนะ แต่ ก็ถูกนะถ้าเชื่อมโยงในความหมายนี่ก็ชัดเจน
ถูกไหมถูกไหม
ใช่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 
พอพี่พร้อมยังครับ
เสร็จแล้วสกิลพี่เขายืนถ่ายรูปกันเองเลยดูดิโอ้โหเขาทำไม่ได้ไงนะ ไม่ผมรอพี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วบอกเลย
ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณอี้จะพาล่อเนื้อเปิดหัวหนึ่งเพลงครับ
เสร็จยัง ไอ้ยา ชอบฟังผมชอบฟังแต่ไม่ร้องไม่ค่อยเก่ง
พอเหอะนะ
ได้ยังฮะเรียบร้อยนะ ยังไม่เช็คก่อนรอ
ยังไม่เช็คนะครับ
ก่อนอายเขาเนี่ยหมดกันต่อแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ถ้าไม่เคยเห็นดาราหนุ่มรูปหล่อเหงื่อแตกเวลาขึ้นเวทีเดินมาดูใกล้ๆเลยนะครับเนี่ยเหงื่อแตกซึมอยู่เนี่ย
เฮ้ยมัน เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยถนัดนะส่วนใหญ่สอนภาษาจีนก็มีบ้างนะตอนนี้ไม่ได้
ครับ นะครับ
ตอนนี้ก็ตกงานนิดหน่อยเดี๋ยวกำลังจะหาโอกาสไปสอนหนังสือต่อ
ครับ นะครับก็
เอาเขาบอกให้ร้องเพลงไทยพี่ต้นน่าจะเก่งกว่าผมนะ
ใครบอกผมยังไม่ได้ยินใครบอกสักคนเลย
พี่น้องเขาบอกในข้างล่างเขาบอก ต้นร้อง เอาเพลงความฝันอันสูงสุดได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ จริงๆพี่น้องเราอยู่ที่นี่ตั้งหลายวันแล้ว
เพลงอะไร เราไม่ได้ฟังเสียงพี่น้องเลยนะ
ใช่ผมอยากฟังพี่น้องร้องเพลงแต่ไม่กล้าเชิญ
ไม่ก็ร้องร่วมกันเลยดีไหม เอาความฝันอันสูงสุดซ่อนท่อนแรกเลยนะ
เอางี้ได้ไหม รางวัลแด่คนช่างฝันได้ไหมเพราะเราอยู่ที่นี่
ร้องไง เอาได้
ให้พี่เขาช่วยร้องผมช่วยคุณร้องพี่ทำได้ไหมครับ
เอาได้ แล้วมันขึ้นต้นไงนะ
รางวัลแด่คนช่างฝัน
มันขึ้นต้นไงนะ
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา
อ๋อเมื่อ
อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไปให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ
โอ้สุดยอด
บนทางเดินที่มีขวากน้ำถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิดฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอเพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อนคอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้นิรันดร์ ทำไมถึงร้องเพลงนี้รู้ไหมครับ
ไม่ฮะ ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจกันนะครับ เราไม่หนีกันใช่ไหมครับ ยังอยู่กันนะครับ13 มกราคมปิดกรุงเทพด้วยกันไหมครับ
ซึ่ง ก็อยากจะเรียนตรงไปตรงมานะครับว่าอยากจะบอกไปยังรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นี่เป็นการประกาศผมคิดว่าครั้งสำคัญมากถ้าอยากจะให้ของขวัญนี้ไปยังลูกหลานและก็พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งชาติได้ยังรู้สึกว่าไม่รู้สึกดูถูกดูแคลนหรือเหยียดย่ำเหยียดหยามตระกูลของคุณมากไปกว่านี้
ครับ
ยอมลาออกซะดีกว่า
ครับ
นะครับหรืออย่างน้อยเลื่อนการเลือกตั้งออกไปแล้วก็นำมาสู่การปฏิรูปประเทศเพื่อสิ่งที่ดีกว่านั่นคือความจริงใจที่ผมเชื่อว่าพวกเราคนไทยทุกคนอยากให้เกิดขึ้นแล้วที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของพี่น้องประชาชนเท่านั้นเองครับที่จะทำให้เกิดสภาประชาชนและการปฏิรูปประเทศไทยต้องเกิดขึ้นเพื่อเดินหน้าประเทศไทยไปสู่ประเทศที่มีความสุจริตครับ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ ครับอ่ะคุณนี่เราสองคนขายหน้าเขาพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วผมรีบไป
ราชดำเนินเพลินใจครับ
ขอบคุณมากครับ